สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราต้องออกจากที่พักตั้งแต่ตี 4นะครับ ทุกคนกำลังเตรียมตัวนะ เดี๋ยวเราจะไปเดิน trekking กันนะครับ เพื่อจะไปให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นนะ เส้นทาง trekking ไปกลับประมาณ 8 กิโลนะครับ
ไม่ใช่ 16
8 โลพอ
ถ้า16นี่กลับไปนอน
<laughs>
โอ้กลับไปนอนต่อได้
8 โลพอแล้ว เตรียมตัวเดินทางนะครับ อุณหภูมิข้างนอกเท่าไหร่วะตอนนี้ มันในรถคันนี้ทำไมไม่มีบอก 4 องศา จะดูจากในแอปใช่ไหม3 องศาไม่เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นี่คือ
ทำไมต้อง trekking แต่เช้า เพราะว่าอยากจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ
Turn left onto Preikestolvegen.
ชื่ออ่านยากมากอะ
Continue on Preikestolvegen for 5 kilometers.
เราจะอ่านสั้นๆว่าภูพินล็อก เราถึงจุดสตาร์ทแล้วนะ ตอนนี้0 องศานะครับ มืดมากนะ ไม่มีใครมาสักคนหนึ่ง
พี่ก็บอกลมแรง เอ้าอุตส่าห์ขึ้น ไปหน่อยดิเดี๋ยวจะรอถ่ายรูปให้เนี่ย ไปอยู่ตรงนี้นะ
โอ้ยโทษ <laughs> โดนชนกันเอง เท่าที่เห็นตอนนี้ก็มีแต่พวกเรา7 คนนะครับ ที่มาเดินเทรลกันตอนเวลานี้นะ
อยากเรียกป้าต้องดูแล
เราเดินมาตั้งไกลมาได้แค่500 เมตรเอง เป็นไงพี่จิม
พี่นายเอาช็อกโกแลตไหม
อ๋อไม่เอาครับ
เนี่ยแบ่งกัน เอาสิ
นี่แม่มช็อกโกแลต
มันเป็นแบบกรอบ
คุณจอมกับคุณกระปุกนะครับ ผู้ซึ่งเที่ยวต่างประเทศ
บ่อย
ปีละ13 ครั้งครับ
แล้วดูสภาพผู้เที่ยว
ไม่เคยเดินแบบนี้
ได้ไหมครับ ได้แล้ว โอ้ ยุ้ย
เราเดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ใช้เวลาไป1 ชั่วโมงถ้วนนะ เหนื่อยไหม นิดหน่อย พี่จิมเป็นไง
เมื่อย เซแล้วเห็นปะ
ตอน นี้แรงจะพูดก็ไม่มีแล้ว
ใช่
อันนี้หัวหน้าทัวร์นะ ชิวๆมาก
เอามาจาก
คุณจอมกับคุณ กระปุกพกเสบียงมาเพียบเลย
น้องก็ได้ค่ะ
<laughs> อีก 2.5 กิโล
อีก 2.5 ค่ะ
จริงๆ เทร
แสงจะสว่างหน่อย
ลของเราคือระยะทาง 4.8 กิโลนะครับ มาได้ 2.5 แล้วนะ เราเดินมา
เดินแบบธรรมชาติเลย
ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ เพิ่งได้แค่ 2 กิโลเอง ไป
เดี๋ยวขากลับเราคงไม่ค่อยเหนื่อยเพราะว่าเราแวะถ่ายรูป
ที่จริงที่นี่หนาวมากนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 1 องศาเองนะ แต่เวลาเราเดินนานๆก็ ไม่ค่อยรู้สึกหนาวนะครับ เหนื่อยไหม สบายมาก ถึงแม้เราจะไปดูพระอาทิตย์ไม่ทัน แต่เราก็ได้ปีนเขาแล้วนะ เราน่าจะ ขึ้นไปตรงยอดเขาตรงนู้นนะ พักเหนื่อยกันนะครับ หัวหน้าทัวร์เหมือนจะเครียดๆกำลังไม่มั่นใจว่าเดินมาถูกทางหรือเปล่านะ
ไม่มั่นใจ
น้ำหกเหรอ
น่าจะถูกกันนะ นั่นไงมีเสาปักอยู่
ใช่ป่ะ เพราะเราเดินกันอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
นู่นนะครับ ขึ้นไปลิบๆนู่นเลยนะ สู้ๆครับทุกคน
เล่นเกม
เดี๋ยวเหรอหันหน้ากลับก่อน จะเห็นไหมอ่ะ
เหนื่อยเราก็หยุดพักถ่ายรูปกันนะ
แต่พัฒนาการดีกว่าที่ภูชี้ฟ้ามา เนาะเชียงใหม่อ่ะ เคยขึ้นไหมอ่ะภูเขาเชียงใหม่อ่ะ
ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เริ่มมีสีน้ำเงินสีม่วงแล้วนะ ใกล้จะสว่างแล้วนะครับ
นี่
กลายเป็นให้จิ๋มดูน้องเมย์แล้วเหรอ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะครับ
ที่ทรงตัวดีแต่ช้า
ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่พ้นฟ้าแล้วนะ เรายังเดินไปไม่ถึงภูพินล็อกนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ โผล่พ้นยอดเขาแล้วนะ เราก็เลยตัดสินใจดูกันตรงนี้เลยแล้วกัน
มืออยู่ ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ
แสงเช้านะครับ
ไม่ทำให้ผิดหวัง ขอบแค่นี้มือเย็นเจ็บเลยนาย
ยังมีก้อนน้ำแข็งอยู่นะ แต่มุมนี้จะเป็นมุมหลบแดดนะครับ สวยมากเลยนะ
เออไม่ช้า
พี่อยู่ พี่เกาะด้วย
สวยมากเร็ว
น้ำที่พื้นกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว
กลับทางเดิมไหมหรือว่าเดินลงอีกทาง ฮะ ทางเดิมเหรอ
อันนี้เป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเลยนะ
แม่คะนิ้ง
ใช่ไหมแม่คะนิ้งใช่ไหม น้ำค้างแข็งเป็นแม่คะนิ้ง โอ้จริงด้วย เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ เราจับแล้วเป็นน้ำแข็งเลย
กิโล
บนสะพานไม้ที่เห็นนี่เป็นเกล็ดน้ำแข็งหมดเลยนะครับ ลื่นนะ เดินช้าๆกันนะเนี่ย เรามาเจอมุมสวยนะครับ แสงต้นไม้สะท้อนน้ำนะ สวยมากเลยนะ เป็ดนะครับ น่ารักจริงๆ อื้อหือ นี่ไง
นี่
เขาเลิศกว่า เอามาเป็นแผ่นเลย ก้าอยู่ไหน ตอนเนี้ย เป็นอะไรที่เขาชอบ
นวดให้หน่อยป่ะ
ก้อนน้ำแข็ง
33เอง
น้ำแข็งนะครับตรงนี้ เพราะงั้นเหยียบลงไปลื่นนะ ลื่นจริง ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ดูข้างล่างสิ เป็นหุบเหวนะ
โหมุมนี้สวยมาก
อันนี้คือฟยอดที่เรานั่งเรือเมื่อวานนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงภูพิวล็อกที่เราจะไปนะ
น้องเมย์ไปเลย อยู่ตรงนี้รอ
ทางเดินก็จะ เสียวๆงี้นิดนึงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนู้นนะ
มันมาได้เนี่ยตรงเนี้ย
ช้าๆ
ไม่ต้องไปตรงจอออกมาตรงเนี้ยตรงแผ่นใหญ่ๆเนี่ย มาได้
มาลุกขึ้นมา
ลงก็พี่มาเนี่ย
ขึ้นมา แล้วเราก็มาถึงภูพินล็อกแล้วนะครับ ช่องอนนี้นะ เราส่งตัวแทนขึ้นไป ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะถ่าย ลงมาด้านล่างเป็นมุมสูงนะครับ เรา อยู่ตรงนี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะ รีบลงนะครับ เพราะว่าทุกคนหิวมากนะตอนนี้ เดินมา3ชั่วโมงถึงนะครับ อยู่แค่ครึ่งชั่วโมง แต่เดินกลับอีก3ชั่วโมงนะ
มองแล้วมันจะลื่นกว่า
หิวน้ำ
เทรลที่เราเดินเขาก็จะทาสีเป็นตัวทีไว้ให้เราสังเกตเห็นนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะ ขากลับแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทางกลับนะครับ
แต่มัน
น้ำใสมากนะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีเก้าอี้ไว้ให้นั่งพักด้วยนะ น้ำเป็นน้ำแข็งอยู่ด้านบนนะ เรา มีความหวังขึ้นมาเล็กน้อย เราเห็น
ถอดก็หนาว
แต่ จากระยะทางจากนี้ไปที่จอดรถ
น้ำมูกไหลแล้วเนี่ยพี่
อีกประมาณ1กิโลนะครับ เดินลงเขาไปนะ
ถอดก็หนาว
เราเดินลงมาถึงจุดสตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะ ไปครับ ต้องรีบไปเช็คเอาท์ละ
เอาไปรถเลย
ที่นั่งพักรอรถเมล์นะ เดี๋ยวเราเหลือระยะทางอีก 4 กิโลถึงบ้านแล้วนะครับ เราออกจากที่พักแล้วนะ กำลังเดินทาง ต่อนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปพักบ้านต้นไม้นะ แต่ระหว่างทางเดี๋ยวเราจะผ่าน
นอนประมาณ
น้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกที่ใหญ่แล้วก็สวยมากนะครับ
ถ้านอนมา5 ชั่วโมง
เดี๋ยว
โอเคแล้วแหละ
เจอกันที่น้ำตกครับ
ไม่ถึง5 ทุ่มครึ่ง มันปีนขึ้นไปบนฟ้าแล้วร่วงลงมา เอามาต้มไว้มันจะได้แบบ
แต่ว่าก็มีข้าว
มันเก็บได้นานไง
แต่ข้าวก็มีอยู่กี่ถุงนะที่เรามาพี่นาย ห้าอยู่นะ
เรามาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เพราะว่าคืนนี้เราจะไปนอนบ้านต้นไม้นะ ก็เลยเตรียมอาหารเครื่องดื่มไปให้พอนะครับ เรือเฟอร์รี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นเรือเฟอร์รี่ด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะครับ
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้บ่าย 2:10 นาทีละ
โอเค
ท่าเรือนี้จะไป ได้2เส้นทางนะครับ หวังว่าเราจะ รอถูกท่านะ เรือกำลังมาแล้วด้วยนะครับกำลังจะเทียบท่าแล้ว
แกก็เข้าได้เลยนะ
Continue on Riksveg 13 for 3 kilometers.
ใช่ไหมข้างบนมีกล้องอยู่
ไม่เมื่อกี้
เขาเรียกกลับละไปเถอะ เดี๋ยวไม่
เขาเห็นชี้ที่ตรง
ถ้าก็มีปัญหาก็เดินตามมาเองแหละ แต่เราไม่มีปัญหา
เห็นเขาชี้เหมือนให้เราไปอยู่คันแรกอะ บางครั้งเราเอ๊ะทำไมไม่ถามอย่างนี้
เราใกล้จะถึงท่าเรือแล้วนะครับ
เพื่อนจะ เอามาอธิบายให้หนูเข้าใจ
อยู่บนเรือประมาณ 15-20 นาทีเองนะ แป๊บเดียวเองนะครับ
เพื่อนจะชวนไปกินคาเฟ่ตอนกลางคืน แต่บ้านก็มีกาแฟหนึ่งแก้ว
อ่ะถือไปด้วย
ไม่ใช่หมายถึงว่ากินที่บ้านแล้วหนึ่งแก้วพอออกไปอ่ะไปคาเฟ่ไม่เคยได้ชิมรสกาแฟเลยเพราะกินแล้วไง ก็จะต้องกินเป็นชาไปเลย
ดำอย่างเดียว
แสดงว่าต้อง คั่วอ่อนต้องกินคั่วเข้มแบบ
ช่วงนี้ถนนแคบมากเลยนะ รถสวนกันลำบากนะครับ แต่วิวก็สวยนะ
กรุณาไปตามเส้นทางนี้อีก 14 กิโลเมตร
นี่เราจะข้ามสะพานอันนี้ป่ะวะ ข้าม เป็น เรียกอะไรสะพานแขวน ใช่ไหมอย่างนี้หรือสะพานขึง ฝุ่นในอุโมงค์ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับ เป็น จุด ทางผ่านที่เราจะเดินทางไปที่พักของเรานะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ แวะเติมน้ำมันนะครับ ขั้นตอน ไม่คุ้นชินนะ
ไม่มีขึ้น
เติมไป26นะเมื่อกี้26ลิตรนะเติมเสร็จแล้วนะครับ ขอบอกว่างงใช้ได้เลยนะ ตอนนี้เรากำลังเติมคันที่2นะครับ สายมันลังอ่ะมันต้องดึงไว้เนี่ย
โอ้โหไม่หยุดสักหยดเว้ยสมัยก่อนแม่งนี่เลอะ เลอะ
เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปที่พักแล้วนะ คืนนี้เราจะนอนบ้านต้นไม้นะครับ ชันมากเลยอะ เรากำลัง ปีนขึ้นไป บนห้องพักนะครับ ซึ่งเป็นบ้านต้นไม้นะ แต่วิวสวยมากนะ อันนี้ทางเดินขึ้นไปนะครับ เรายังเดินไม่ถึงบ้านต้นไม้นะ พักเหนื่อยนะครับ ให้ดูวิวรอบๆนะครับ สวยงามมากเลยนะ ที่รถคันขาวจอดอยู่นี่คือจุดที่เราเริ่มปีนนะครับ ใช้บันไดนะครับ สลับกับเชือกนะ ก็ เดินไต่ไปตามหน้าผานะครับ สวยมากนะเพื่อน เรา เห็นตัวบ้านแล้วนะครับ บ้านต้นไม้ของเรา
ปีนขึ้นไปอีกรอบนึงนะ
ใช่ คืนนี้เราก็นอนห้องนี้เลยนะครับ สวยไหม โอ้ วิวเราก็จะเป็นพาโนรามาแบบนี้
เออสวยจริง
อันนี้เป็นห้องน้ำนะ ก็เล็กกระทัดรัดนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มสำรวจห้อง แบบละเอียดนะครับ เพราะว่าต้องทำครัวแล้ว เรามีกาต้มน้ำนะครับ แล้วก็มีเตาไฟฟ้านะ มีชากาแฟเตรียมไว้ให้นะครับ มีหม้อแล้วก็ทิชชู่นะ โอ้ มีตู้เย็นด้วย แล้วก็ จานช้อนแก้ว แล้วก็มีช้อนครบเซต โอ้ มีที่เปิดไวน์ด้วย อ่ะ ที่เปิดไวน์ คนอยากกินไวน์
ร้านวายยังเลยที่ร้านเลย
โอเค งั้นเริ่มจากการต้มน้ำก่อนแล้วกัน แล้วก็กินชากาแฟกินมาม่าซะ
Power bank ก็ไม่เอามา โอ้ยที่หนีบคือแข็งแบบอื้อหือ ใช้แรงงาน
อยู่แบบมินิมอลมาก ขอแก้ไขนะครับ ห้องนี้นอนได้4คนนะ เมื่อกี้ โทรไปโวยวายเจ้าของห้องมา
โอ้พูดก็เสียเลย
เขาบอกว่าทำไมไม่ดูข้างล่าง ข้างล่างยังมีที่นอนอีก เดี๋ยวเราต้องรื้อออกมานะครับ หลังจากที่ไปโวยวายเจ้าของห้องมาเรียบร้อย นี่นะครับ คนที่ไปโวยวายเจ้าของห้องมา หัวหน้าทัวร์เรานี่เอง
วายไปแล้วครับ
เพื่อนๆถ้าใครมานอนบ้านต้นไม้ก็ ของในรถเอาขึ้นไปให้ ครบเลยนะครับ อันนี้คือลืมของบางอย่างไว้ที่รถนะ ต้องเดินลงมานะมาเอาของอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวกำลังจะกลับขึ้นไปใหม่นะครับ